อันนี้จะเป็นการตัดต่อคลิปท่องเที่ยวในฉบับของผมเอง ย้ำว่าฉบับของผมเองนะ สามารถเอาไปปรับใช้ได้ หรือว่าจะมีเทคนิคเป็นของตัวเองก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยครับ ในส่วนของสีชมพูจะเป็นเพลงประกอบของวิดีโอ ก็คือจะเป็นเพลงที่เอามาโดยไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ พอวางเพลงได้แล้วเนี่ย ต่อไปเราก็เริ่มเอาวิดีโอแต่ละฉากมาใส่ให้มันเข้ากับจังหวะเพลง จากนั้นผมก็จะใส่เสียง sound ธรรมชาติเข้าไป เพื่อให้มันได้เข้ากับบรรยากาศของตัววิดีโอนั่นเอง แล้วก็มีตัวหนังสือเล็กๆน้อยๆนะครับ และนี่คือคลิปที่ได้